ดีค่ะวันนี้พลอยช่องน้องไว้ Channel เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่องเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเรากันเย่ๆไปดูกันเลย คุณบุกรุกเข้าบ้านนะคะ โอ้ยวันนี้มา จะพาผู้หญิงคนนี้ไป ทำเป็นขอทานดีกว่า โอ้ยใครมา โอ้ยใครมานี่ไปดูสิ ใครนี่ เปิดประตูให้ฉันหน่อย นี่มัน คน แปลกหน้าที่จะลักพาตัวฉันไป นี่ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นี่ไม่ใช่ที่บ้านของแก ออกไปเลย จะออกไปได้ยังไงล่ะเว้ย อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะ อย่าให้ฉันต้องไปแจ้งตำรวจนะเฮ้ยกลับมาก่อนดิ ไปแจ้งตำรวจดีกว่า เดี๋ยวลืมไปฉัน เอาไม้นี่แหละไปตีตายเลย นี่ไง ไม้ของฉัน เอาใหญ่ๆไปเลย นี่แก อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะ อย่าทำอะไรฉันเลย มานี่เลย มานี่เลย อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะเว้ย ฉันเป็น นักมวยประจำเก่าเลยนะจะบอกให้ เงียบไปเลยไอ้บ้า คนแปลกหน้ามานี่ ไอ้คนชั่วจะลักพาตัวผู้หญิงได้สักใกล้ๆเหรอเว้ย อย่าทำอะไรฉันเลยฉันขอร้องขอโทษดิไม่ต้องมาขอโทษฉัน ลองถามตัวเองก่อนว่า ตัวเองทำอะไรผิดไปบ้าง มานี่เลย กลับมาเลย อย่าให้ฉันต้องกินกำลัง มานี่เลย มานี่เลยกลับมาเดี๋ยวนี้ มานี่เลยนะ ไอ้โจรลักพาตัว เด็กที่ตำนาน มานี่เลย ถ้าแกมาเหยียบบ้านฉันฉันไม่ไว้ใจแกแน่ จะบอกให้ นั่นก็เอาสิ ฉันจะได้ กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้ อย่าให้ฉันต้องขีกำลังนะ นี่ ออกไปจากบ้านกูเลย ออกมาจากที่หมู่บ้านของกูเลยนะ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะเว้ย นี่จริงสิ ฉันไม่กลัวผู้หญิงอย่างเธอหรอก นั่นก็ลองสิ มานี่เลย ฉันจะพาแกลงน้ำตายเลย ฉันจะวางไม้ก่อน ฉันจะอุ้มแกไปที่สระน้ำตายเลย มานี่ เดี๋ยวฉันจะคุยกันมานี่ มานี่เลยเดี๋ยวฉันพาแกไปดิ นี่ไงน้ำ แกมานี่ เดี๋ยวฉันปล่อยให้แกตายเลย นี่แกตายไปซะแกยังตายอีกเหรอแกยังไม่แกมานี่ ปล่อยฉันปล่อยก็ได้ แกก็นั่งแช่น้ำให้ฉันตายไปเลย แกนอนอยู่นี่แหละ หลับตาด้วยให้ตายไปเลยเลยไม่กับข้าวแก โอ้ยฉันมาถึงที่โรงแรมพอดีเลยพักอยู่ที่โรงแรมตั้ง2-3 วันก็ยังดีเนาะ ไปดีกว่า ถึงแล้วที่โรงแรมของฉัน อุ้ยจุงขอประตู ฉันจะอยู่ชั้น3เลย หรืออยู่ชั้น1ดี อยู่ชั้น3ดีกว่าจะได้เล่นน้ำด้วย เข้าไปดีกว่า เล่นน้ำดีกว่า บัวเธอได้ไปเช่าที่โรงแรม เธอไม่ได้กลัวกับพวกคุณที่มาชอบ หาเรื่อง พูดหาเรื่องเธอ เธอชอบ ที่โรงแรม เฮ้ย เปลี่ยนชุด ใส่ชุดเดิมดีกว่า เปลี่ยนสีเหมือนเดิมดีกว่า นี่ไงไปกินกาแฟดีกว่า นี่ไงกาแฟส่วนผสมของฉัน อร่อย เธอก็ เอ้ยไปดีกว่า ไปดูศพคนที่มาแกล้งฉัน เดี๋ยวถ้ามันตายแล้ว จะเอาศพไปซ่อนที่ไหนดี ไปดีกว่า ฉันจะขี่รถนี้ไปดีกว่า รถดับเพลิง ไปก่อน ถึงแล้ว กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยถึงบ้านแล้วไปดีกว่าไปที่ไหนดีนะ ต้องไปแจ้งตำรวจ ก่อน ไม่ต้องไปแจ้งเลยและสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้ว